สละเรือแต่น้ำมันไม่เต็มถัง ตอนนี้กำลังจะเอาเรือที่น้ำมันไม่พอเนี่ยขึ้น น้ำมันไม่พอเอาขึ้นไปข้างบน ตอนนี้กำลังช่วยกันเอาขึ้นล้อเลื่อน ล้อเลื่อนเสร็จ แล้วก็เอาเชือก มัด ถ่ายตลอด เอาเชือกกำลังบรรยาย ให้ท่านผู้ชมอะไรป้าว่าไง
ช่วยดึงมัน
ข้างล่างเขาช่วยดัน ลูกล้อกำลังจะลูกล้อเข้า ข้างล่างช่วยดัน กำลังลูกล้อเข้ารางรถ
ไอ้พ่อมาช่วยกันเร็ว ไวเร็ว
ตอนนี้น้องนางเรียกร้องเพื่อนช่วยแล้ว เครื่องประรางได้แล้ว ตอนนี้ข้างล่างช่วยดันขันแข็งข้างบนก็ดึงแบบอ่อนแรง ขึ้นไปแล้ว <laughs> เอาแล้วขึ้นไปแล้ว ต้องเช็คก่อน check one check one Check one <laughs>